ดูดูให้หน่อยเดี๋ยวมันคลายพาด้าไหม
ไหนอะอยู่ไหนอะมาลองหน่อยดิ เออมันจะมีใครขายเทอร์โบหรือเปล่าไม่รู้เลยอะ
แต่ว่ามันมัน บางจังหวะมันแอบดิ้นนิดหน่อย
แล้วมันดีปะ
ผมว่ามันดีอ่ะ
แล้วตอนขับต้องเปิดปีกหรือไม่เปิดปีก
แล้วแต่ได้หมด เพราะมันแรงแบบแรงสัตว์เลย แต่มันแอบแบบ Fada มันดูหนึบกว่านะ ความรู้สึกอะ
เป็นหรือเปล่า
แต่มันแรงมันแรงแบบแรงจัด
ผมว่ามันแรงเพราะเสียงหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ ลอง test ไหมล่ะนอกเมืองอ่ะ
เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย
หมายถึงว่ามาแรงเอาเอามาลองกับ Fada
ได้
ลองเลี้ยวลองอะไรดูก่อนก็ได้
จริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะแบบเรื่องของความแรงมันก็คงไม่น่าจะหนีกันนะเพราะว่ามันคือทีเดียวกันก็อยู่ที่โมเดลหรือเปล่าหรือไม่ก็แบบอาจจะแบบพื้นที่วิ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไปเบิก Fada ก่อน อาเฟยจะขับ Fada หรือ Farina
ได้หมด ได้หมดได้หมด
โอเค
ขับคันนี้ออกก็ได้
อ่ะเดี๋ยวอาเฟยขับ Farina ผมขับ Fada เจอกันหน้าแลนแดงผมไปซ่อมเติมน้ำมันทำอะไรก่อน เจอกันสี่แยกแลนแดง ผมก็อยากได้นะอันติเมตอะแต่มันมันมีเท่านี้ทำไงอะเฟยยืมไปแล้วด้วย แต่ทรงรถมันเฟี้ยวผมว่า Fada ก็เฟี้ยวนะมันก็เฟี้ยวทั้งคู่เลยอะ แม่งหล่อทั้งคู่อะบอกให้ เนี่ยมันซิ่งเหมือนกันเลยมันซิ่งพอๆกันเลยนะเฟยผมว่า นี่นี่มานี่มามามานี่นี่ถอยมาดิถอยมาดิถอยมาดิ หล่อไหวเหี้ยหล่อทั้งคู่สามสองหนึ่ง
นับเลยสามรอบ
ไม่เกี่ยวหรอกผมว่ามันรถอ่ะมันมันทีเดียวกัน เพราะว่ารถมันทีเดียวกันเว้ยเฟยมันอยู่ที่ว่าเราขับตรงไหน เรื่องกระโดดกระโดดอะ เราลองแบบ boost เนินปะ ไม่ต้อง boost ก็ได้เอาแบบปกติแล้วกันแบบไม่กด boost นะขับตรงตรงปกติ
อ่า
เฮ้ยโอ้โหแต่ไปทีนึง ต้องดูเอาเฟยต้องวิ่งแล้วดูความเร็ว max นะว่ามันเท่าไหร่อะ
เท่ากันสามห้าหนึ่ง
max เท่ากันใช่ปะ
เท่ากันเท่ากัน แต่ยืนพื้นคันนี้น่าจะดีกว่าไปเลย
เฮ้ยมันดูมันซิ่งซิ่งกว่าวะ ดูซิ่งๆกว่านะดูซิ่งๆกว่านะ
ใช่ น่าจะเป็นที่โมเดลด้วยล่ะ
ใช่เป็นที่โมเดลแต่คือความเร็วปลาย max เท่ากันถูกปะ
เท่ากันเท่ากัน
เราวิ่งเข้าเมืองกัน
ผมว่ามันน่าจะระยะแบบช่วงกลางช่วงอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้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 เลยตรงนี้สามสองหนึ่งไป มาโดนนิดเดียวความเร็วกระโดด เออก็ถูก ไม่เกี่ยวเพราะว่ามันอยู่ที่พื้นที่ว่ะเพราะว่าเนินแต่ละอันมันไม่เท่ากันว่ะ โอเคแรงโอเคแรงโอเคนี้แรงนะ
ปลายแดกนะ ปลายแดกนะ
อันนี้แรงนะอันนี้แรง
ปลายแดกนะอันนี้ ต้นโดนพาด้าว่ะ แต่ปลายแดกสัตว์เลยอ่ะโอ้โห
ถือว่าสูสีสูงสิ่ง แล้วถ้าวิ่งในเมืองอะตอนกระโดงกระโดดเป็นไงบ้าง
ก็แรงอ่ะแต่แค่ผมแค่รู้สึกตอนเลี้ยวว่ามันพาด้ามันเลี้ยวคมกว่า
ไหนผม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 ขับ Fada บ้าง
หนึบกว่า
เดี๋ยวผมขับ Fada บ้าง ออกมาถึง Fada เลี้ยวหนึบกว่า
พาด้าใช่ใช่เลี้ยวเลี้ยวหนึบกว่า
โอเคเอาใหม่ใหม่ใหม่เดี๋ยวผมไปเอาแล้ว
เลี้ยวแบบ เลี้ยวไม่ค่อยสะบัดอ่ะ
มันเป็นเพราะอันนี้มีสปอยเลอร์หรือเปล่ามันแดงเหมือนเดิมมาสลับกันขับ ไม่เพราะอันนี้มีสปอยเลอร์หรือเปล่า เกี่ยวไหมอาจจะเกี่ยวเนอะผมว่าอาจจะเกี่ยว
ไม่เอออาจอาจจะ
หล่อเนอะ
หรืออาจจะไปที่คอมหรือเปล่าความแรง
เออลองดูดิ
ก็เท่ากันนะ
สาม สองหนึ่งไป เออรถมันซิ่งว่ะ อ๋อแต่ Farina มันแต่งอะไรไม่ได้เลยแต่งอะไรไม่ได้เลยปะ
ได้เลยเดิม
แต่รถมันหล่ออยู่แล้วไงอ๋อไม่ใช่แล้วกูน่าจะคอมกูแล้วอันนี้กูน่าจะคอมกูแล้ว
เฮ้ยพอกันอันนี้พอกัน
เพราะเมื่อกี้ผมผมแตะเนินไปทีว่ะแตะเนินซ้ายไปทีว่ะ
เนี่ยผมว่าปลายแม่งได้ปลายมันนิ่งเว้ยฟารีน่า
โอ้แต่ความหล่อแม่ง ไม่หรอกผมว่ารถใหม่
เนี่ย
อันนี้คือกำลังปลอบใจตัวเองอยู่
เป็นทุ่งเลยอะปลายอะ
อุ้ยชี้ เขาสวนเลนมา ใส่แต่อะไรเนี่ยนี่ใส่แต่อะไรมาเนี่ย
ไม่รู้อะมันดังๆดีอะ
โอ้แต่เลี้ยวเลี้ยวสู้ Fada ไม่ได้หรอกผมว่า Fada เลี้ยวนี่กว่า
ใช่มันมันสะบัดกว่า
ซ่อมแบบ ชัดแล้วจริงๆ พวกมึงหยุดดิไอ้เหี้ย
เป็น
แต่ก็ว่ามันจบแล้วจริงๆว่ะ
ในเมืองมาเลี้ยว มาเลี้ยวไป ก็
เอาเอางี้เอาเฟยลองไล่ผมปะ
สะบัด เดี๋ยวมันสะบัดมันเอาอะ
แต่เราจะเริ่มมันไล่กันในเมืองโอเคปะเอาเฟยลองไล่ผมปะ
เอามาเด มาเด
เดี๋ยวผมเปิดเป้านึง มันจบแล้วจริงๆมันจบแล้วจริง
แต่มันหล่อกว่าเยอะนะ Farina
ๆมันหล่อเพราะมันเป็นรถใหม่
นั่นไงปลอบใจตัวเองอันนี้
มาสามสองหนึ่งไป เดี๋ยวค่อยในเมืองเดี๋ยวผมบอกให้เริ่มไล่ค่อยไล่นะโอเคปะ
โอเค
เชื่อผมเถอะว่าถ้าสมมติว่าเดี๋ยวคนที่มี Farina แล้วก็ Fada เดี๋ยวพอเขาเอามาเทียบกันอ่ะ เขาเห็นว่าเอ้ยทำไมรถ tier เดียวกันแต่ทำไมคันนู้นถึงแรงกว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ report ไปถึงหลังบ้านไม่รู้ว่า FiveM อัปเดตอะไรมา handling อะไรเปลี่ยนหรือเปล่าไง
แต่ข้อเสียของ Farina คือไต่ไม่ได้เลยนะไต่ไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อไต่ไม่ได้
อืมแล้วก็เลี้ยวแบบสะบัดไป
มันก็พอๆกันนะ
ผมไปเล่นอยู่ที่ใครอยู่หลังเครื่องอะไร
เอาเลยจริงต้องลองต้องลอง
เอาเลย
มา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 เตรียมไล่เลย
ยิงกันนะไล่ยิงกันนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เริ่มยิงได้เลยเริ่มยิงได้เลย โอ้โหเลี้ยวปุ๊บสะบัดปั๊บ
เห็นปะบอกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ไปไปไป
แอนเหลือง
มันเพราะขี่ม้าด้วยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวนะ
โอ้โหแรงจัดซิ่งจัด
ไม่
อะไรอ่ะหลุดไปข้างล่างได้ไง
ทิ้งอะทิ้งอะ เดี๋ยวผมขับ Fada ด้วยอ่ะเฟยมาขับ Farina มาเดี๋ยวผมไล่เฟยเองมานี่มานี่มานี่เจอที่ซ่อม ซ่อมก่อน ซ่อมมายัง
ไม่ได้สน
ซ่อมแป๊บ เนี่ยเฟยไล่ผมเลยมา เฮ้ยเดี๋ยวผมไล่เฟยดิพูดผิดผมไล่เฟยเอาเฟยไปเลย
โอเค
ไปเลยไปเลย โอ้โหออกตัวช้าไม่ทันแล้ว ตรงก่อนนะเอาไปเลยเอาใหม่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  ไปเลยไปเลยไปเลย เอ้ยแต่ผมว่า Fada ผมว่า Fada หนึบกว่าวะ เอาไปไหนแล้ว หรือว่ามันอาจจะเป็นพื้นหิมะหรือเปล่า
รู้เหมือนกัน
ว่าไปที่หิมะแหละ
ผมได้มาอยู่ที่หลังพวงมาลัย
เออไปที่หิมะแล้วเฟยไปที่หิมะแล้วไอ้เหี้ยแม่งลื่นชิบหายถนน เดี๋ยวไปดูของแต่งแป๊บนึง พอละ พอแล้วปวดหัว เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเราเอาไปใช้สนามจริงเลยแค่นั้นละ
สวย
ถ้ามีตังโซยไปแล้ว
มีของแต่งมาซะหน่อยไม่มีของแต่งให้แต่งเลย กระจกก็ใส่แนวเลย
มีข้อดีมันต้องมีข้อเสีย คาร์บอนสต็อก ลองคาร์บอนสต็อกสปอยเลอร์ หล่อเหลา แต่สำหรับผมผมชอบ Fada มากกว่าแค่นั้น เพราะผมไม่มีของแลก Farina แล้ว
ถ้าเกิดมีก็จะไป Farina แหละรู้อยู่
ถูกต้อง <laughs> คุยเอ้ย อย่าหลอกตัวเอง ไอ้เฮียทำไงอ่ะมันมีเท่านี้อ่ะ กล้าเฟยยืมไปก่อนอ่ะทำไปให้เอาทำมาใช้กับแก๊งก็ให้อาเฟยยืมไปก่อนอ่ะ ก็มีเท่านี้แหละน้องเอ้ย